โอเคครับกล่าวคุณผู้ชมนั่นอยู่กับผมรายการนี้โฆษณาปิดเสียงนี้เหี้ย
เฮ้ยนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โฆษณาใครวะ
หนีหนีหนีแล้วหนีแล้ว
โฆษณาเจอไอ้เหี้ยใหม่เป็นผีนะเราแบบตานี้นะโอเค ว้าวไอ้นี่เจอควย
สวัสดีน้องสาวว่าไงจ๊ะ
ครับ
มึงอ่ะน้องสาวไอ้เหี้ยกูน่ะตัวผู้
น้องคิดถึงพี่หรือไง
กูตัวผู้ไปนำไปมึงอ่ะ
เออไปไปไปอีกระเทยนี่แล้ว
เป็นตัวแทง
มันพุ่งยังไงเหรอเพื่อน
ฮะ
ๆมันพุ่งยังไงเหรอ
ไอ้มึงกดพุ่งไปเมื่อกี้ใหม่มึงอย่าว่ากูไม่เห็นจอมึง
อ๋อใช่เหรอ
ใจ
เราจะไปหาของกันนะทุกคน
โอเคแม่งกูว่ามันยากว่ะ ใหม่ได้เป็นผีแล้วตาหน้าเราไปหนีผีบอทดีกว่าโอ้
ผีที่เป็นผู้เชี่ยวชาญสินะ
ใช่อันนี้มันผีเราแม่งเดินยังกับอืดยังกับเต่าไอ้เหี้ย
ไม่เข้าใจจริงๆเลย
อาโลมีใครหรือเปล่า
เอาจริงนะกูเล่นมาเนี่ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้รอยเลือดใครวะเนี่ย
เมนใครแตกอ่ะ
วัด
บักนิวดิบักเอ้ย้มึงมึงเองนั่นแหละเจ้
ไม่รู ดูซิพวกมึงจะหาของประกอบรถเสร็จก่อนกูเจอพวกมึงหรือเปล่านะ
เออแล้วรถเราอยู่ตรงไหนวะกองกูหารถไม่เจอเลย
ก็ตรงที่เราเกิด
เอาเอาก็มึงเกิดได้ไง
อ๋อตรงไหนวะ
มันอยู่ข้างในอ่ะ
เออมันอยู่ตรงกลางแล้วมันจะมี
เออตรงตรงนั้นเลยอ่ะบอกไม่ได้เดี๋ยวผีมันรู้ไอ้เหี้ยมันเฝ้า
ชิ้นส่วนเราอะไรบ้างชิ้นส่วนอ่ะ
ไม่เฝ้ากูไม่เล่นเหี้ยขนาดนั้น
<laughs> เดี๋ยวก็จะเล่นที่
กูไม่ใช่มึงนิว
<laughs> กูยังไม่รู้เลยตานั้นที่กูเป็นผีว่าพวกมึงอยู่ไหนกันบ้าง ว่าพวกมึงต้องซ่อมรถตรงไหน
เมื่อกี้กูยังลืมหาที่ซ่อมรถไม่เจอเลยเหี้ย
ว้าว
อะไรเรียกกล้องทำไม
เชี่ย
กว้างงูกว้างงู
เชี่ยใหม่
อะไรเหรอนิว
เอามาเลยนิวเอามาเลย
อย่าเอาเลยเอาเลยบอกกล้องอ่ะบอกกล้องง่ายกว่า
เอาเลย กูมาแล้ว
เอ้ยบอกใหม่อยู่ไกลนี่หว่ามันกระพริบ
อย่ากลัวอย่ากลัว
ทีละนิด
ใช่กูอยู่ไกลมาก
สวัสดีจ้า
ใหม่มันแค่ผ่านทางมาเฉยๆ
ใช่กูแค่ผ่านทางมา
มึงจะมากระพริบควยอะไรเนี่ยเอา โอ้
<laughs> แล้วหาพอมาอยู่กันรับเงินกันทุกคนเลยเหี้ย
โอ้ my god my god
ห้องก่อนเลยเออออกห้องดี
เราจะมาออกันดีแล้วเราก็ตายคู่หมด
ไปกูจะได้
เออต้อง
เดี๋ยวกูเสียสละ
เดี๋ยวกูเสียสละเอง
เสียสละอะไรวะกูยังไม่เห็นอะไรเลย
วิ่งแยกกันทุกคน โอ้กูว่ากูรอดว่ะไม่ใช่กูว่ะมันไม่กระพริบเลย
วิชานินจา กูเป็นผู้ชนะเหมือนกันบักกองแน่นอน
<laughs> บอกเสียสละ <laughs> ตายคนแรกตลอด
กูยังไม่เจอใครเลยเออพวกมึงไม่ต้องคิดมากหรอก ขำๆนะ
เหรอ
ใช่
อืม
แน่ใจเหรอ
สงสัย
มันจะมีให้เปิดทำไมถ้ามันไม่มีของข้างใน
มึงน่าจะเดิน เออมึงจะมีให้เปิดทำไมไม่มีของเนาะแบบเอาระเบิดแฟลชปาใส่ผีอย่างเงี้ยได้
โอ้ โห
<laughs> ระเบิดแฟลชปาใส่ผี
ระเบิดแฟลชปลาสิผีด้วยนะ
เออ
เฮ้ยกูเจอกุญแจเพื่อนกูเจอกุญแจ
ผีมันก็เดินอื่นนะ
กุญแจมันจะเปิดตรงอ่ามันมีอยู่สองห้องคือ
มันไม่กินกีเลย
ห้องน้ำกับห้องอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
ชื่อกุญแจมันอ่านตรงไหนวะมันมีชื่อมัน
ห้อง อ๋อเจ้ามาได้เปิดประตูห้องอ่าซ้ายล่าง <coughs> กุญแจนะ
เหรอ
กูไม่รู้หรอกกูพูดไปงั้น
เอ้าอย่างนี้มึงก็อยู่ห้องซ้ายล่างใช่ไหม
ไม่เฮียละถ้ากูอยู่ซ้ายล่างพวกมึงตายหาไปแล้ว อ่ะกูเจอใครน่ะ
กูเองไหม
ชื่อควยอ่ะ
อ้าวชื่อคุย
อ้าว
บอกกล้องหนีดิกล้อง
แล้วมึงลากต่อมาทำไม
โอ้ย
กล้องเนี้ยมีกล้องช่วยกูด้วยไอ้กล้อง
ผี
ไม่มีอะไรช่วยมึงเลยครับเดินเข้าไปในห้องนั้นไป
เฮ้ยกูไม่เข้ากูเดินนี้ก่อน
ทุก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 เจอ
อยู่ไหนนะ
กล้องกล้องกล้อง
อ่า
เจอ
ใจสั่นรถถวย
ไอ้เหี้ยกับดักกูกันนะ
เฮ้ยหลุดแล้วหลุดโลกหลุดหลุด หลุดหลุดหลุด
ไม่ห้องซ้าย
มันบอกว่าห้องนี้ต้องใช้กุญแจบู
อ๋ออยู่ด้วยกันหมดเลยเหรอ
ไม่
โอ้สวัสดีจ้า
ไม่
ว้าว ไอ้เหี้ยกูตกใจหมดกันเลย
ไม่ขนาดนั้นเลยทำโชค
มึงดูกูเดินไปหาผีรู้ไหม
ไม่ใช่
มึงโง่เกินมึงไม่เห็นเหรอ โอ้
ไอ้เหี้ยผีจริงมึงดูดิ
แม่กูเห็นกูถอยหลังเลย
มึงปิงกูเจ็ดพันแมง
พอขาเจอไปเดินไปเต๊กแม่ ไปขึ้น
บักของหนีกู
นี่เหี้ยอะไรมึงไม่เห็นวะ
โง่นิสัยไม่ดี
ถ้ามึงพูดมันก็รู้ดี
มึงดูดิโอปิงสองหมื่นเพื่อนเอ้ย
ไอ้เหี้ยกูเห็นกูเดินตามคนชื่อคุยไปกูเจอกล้องเลยคน
อืม
โอ
เหี้ยเลย
คว้ย
แตก
ควยไหมล่ะมึง ไอ้เหี้ยกูยังไม่เจอของนะกูเดินมาเนี่ย
มึงรู้ไหมว่ากูวางแถบทุกครั้งที่มันกดได้เลย
แสดงว่ามีทุกที่เลยสินะ
<laughs> กดได้ปุ๊บกดเลย
โอ้บักของยังรอดเฉยเลย
สวัสดีมึงอันเดินงูกูเห็นผีแล้วกูไม่พูด
มึงไม่พูดไงมึงปล่อยกูเดินต่อไป
เอา
พูดได้ไหมก็รู้ดิ
พูดแล้ว พูดแล้วไม่ก็รู้เดี๋ยว
ไอ้ยกูเจอกินว่ะ
ดี
กินทีน
โคตรหา
ซ้ายล่างนะมันอยู่ข้างล่างหมดเลยอะ
มันก็ยังไม่มาว่ะพี่
อ้าวมึงอยู่ซ้ายล่างเหรอกูอยู่กลางล่างว่ะ
โอเคเพื่อนไปกูขึ้นไปทางอื่นละ
โง่จริงกูบอกให้ไปโง่
กูจะดักฆ่ามึงก่อนมึงจะออกจากห้อง
ทดสอบสเปคแลบนะทุกคน
กูจะฆ่ามึงก่อนมึงจะออกจากห้องด้วยซ้ำนี่ ยังไม่เห็นของเลยเหรอ
แต่
ไม่
ตอน
คนร้ายนะ
นี้ดู
ยังไม่เห็นของสัก
สิ
เจอวิ่งเข้ามาหากูเฉยเลยไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยอยู่ดีๆแม่งวิ่งมาหากูกูงงยิ้มหายเลย
ดูสีเขา เดินจากไป
อะไรกันนะ
ไป
ความรู้สึกแบบนี้
ปล่อยกูไปเถอะ
ไฟมันกระพริบมันหนีนะ
อยู่ไกลจากกูบ้างละไหม
ฝากเธอกลับมาสักที
มึงหนีกูแถวที่กูบอกเลยมึงติดแถบกูแน่ไอ้เหี้ยกองเกลื่อนกาดเลย
เยี่ยม
อ๋อ
อะไรเหรอกล้องคุง
โอ้โหค่อยๆกิ้งไอ้สัตว์ไปก็รู้เอง กูค่อยๆกิ้งอยู่
กล้อง กล้องโดนแดกไปแล้ว
เหรอ
เออ
ใช่
ไม่มีหรอกใหม่ <laughs> ไม่มีหรอกใหม่
ไม่ต้องดิ้นหรอก
เฮ้ยถ้าหลบในตู้แล้วเห็นผีจะเห็นไหมวะ
กูจะดิ้นเต็มที่เลยเพื่อนไม่มีหรอกใหม่
ฮะ ไม่
ใหม่ไม่อยู่ใกล้กูเลยใหม่
ไม่ ถ้าหลบในตู้แล้วผีจะเห็นไหมวะ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้เหมือนกันมันเอาตู้ออกไปแล้ว
กูไม่เห็นไอ้สัตว์
มันเอาตูนออกไปแล้ว
มันเอาตู้จากเกมไปแล้ว
One hour later.
อยู่ไหนนะออกมาสักทีสิ
ไม่ไม่บอกไม่เอ่ย ไม่
เปิดตรงไหนวะ
เลื่อนเหมือนเดิมนั่นแหละ
เห็นศพใครไหมเนี่ย
มึงปล่อยกูไปเถอะกูไม่อยากอยู่แถวนี้แล้วมันรู้สึกไม่ดี
ก็เปิดอยู่ดิ
เจอนิวมันอยู่ไหนวะ
เจอ
พอจะรู้ไหมว่ามันอยู่ไหน
กูอยู่ในที่ที่มึงไม่มีตาผากูเจอเว้ย
งั้นเหรอ
เป็นที่ที่อันตรายที่สุดยังไงล่ะ <laughs> ที่ที่อันตรายเฮ้ยเงียบแล้ววะไม่ไปไกลกูละ
กูหามึงอยู่เนี่ยกูหาเปิดห้องอยู่ อยู่ไหนกูไม่รู้
ไปละ
เพชร
ในเวลาฮีโร่
เพชรบวกกับเพื่อน
ไปแล้วไป
ในเทศบวก
บาย ไม่เห็นกูหรอกไป ไม่เห็นกูหรอก
ไฟกระพริบอีกแล้วงั้นเหรอ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะใหม่ไม่เห็นกูหรอกมึงวางเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย วางเต็ม
ใต้กล่องนี่
อ้าวไอ้เหี้ยนี่ เห็นตีนกู
ออกไม่ได้อะสิ ออกจากห้องน้ำไปแม่งแถบเต็มเลยเหี้ย
เย้ย สัตว์เอ้ยกูจมเจอแม่คาได้
มา
Speech.